มีรางวัลแต่ลอตเตอรี่กระดาษก็มีรางวัล
ระวังระวังเด้อ
พระเยซูถึงยินบ่น้อ กระดาษเปล่าก็มีรางวัลเพราะมันมีรางวัลตั้งแต่ลอตเตอรี่กระดาษเปล่าก็มีของรางวัลคือกัน
เพิ่นมาดอก
คนสิระบุรางวัลบ่
มาแล้วมาอยู่แล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะสมาชิก FC ช่องแม่น้องเมย์ทุกคนนะคะ
เชื่อเลยมาทางนี้เลยเด้ ว้าวไปแล้ว
นี่คือ ทอดกฐินนะคะทอดกฐินวัดไม้ชัยชนะแม่น้องเมย์กะมาไลฟ์สดสาจักหน่อยเนาะค่ะในมื้อนี้
โอ้
มาไลฟ์สด
ระวังช่วยกระทิ้งที่แรงต่ำเด้อกันนะเด้อ
ให้ FC ได้รับชมเบิ่งนะคะมื้อนี้ก็คือกฐินลอยฟ้าเนาะค่ะ
กระดาษที่ท่านได้อยู่ในมือกระดาษเปล่าเพิ่นสิเขียนไว้ว่าได้รางวัลอีหยังเด้อ
ภาพบรรยากาศวัดใหม่เนาะค่ะแม่น้องเมย์มาไลฟ์สาแน่
เพราะมันแต่ลอตเตอรี่ กระดาษที่ปลิวลงมาสิมีการเขียนไว้
กำลังไล่
ผู้ใดได้จะเป็นขวัญของ
ว่า ได้รางวัลของแม่ใหญ่
แล้วแม่น้องเมย์พาไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะค่ะ
ของแม่น้อย นะครับเพิ่นระบุไว้อยู่
ภาพชัดบ่เนาะ
เด้อ
ครับ
ค่ะว่าสิบ่ไล่ก็
ให้ดู
ล็อกในเด้อ
ที่กระดาษเล็กๆแล้วมันมีรางวัลใหญ่อยู่ในนั้นถ้าเปิดออกมาถ้าเห็นว่าผ้าห่มแรกได้กองอำนวยการ
FC รอคอยเนาะค่ะ
กระดาษที่เป็น ข้าวหอมเนี่ยที่เขาพับ เห็นว่ามันไม่ใช่เงินแล้ว ไม่เปิดดู ไม่ มีอะไร
ภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศ
ก็ผมไปแลกกองอำนวยการเด้อ สาธุสาธุเจ้าดีดวงดีราศีเปิดทรัพย์
แม่ไล่ซ่านะคะมัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาบ่ท่านหมู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ตอนนี้ก็
ตัวเลขนะคะ
บรรดาพี่น้องเด้อ
ตัวเลข
ถวายกฐิน
มีตัวไหนแน่นะคะ
นะครับ ฉันของหลวงปู่ก็ปรับเป็นที่เรียบร้อย นะครับช่องหนักเนี่ยมัน20 บาทนะครับก็ขอนำเรื่องบรรดาพ่อพี่น้องทุกคนถึงเป็นสลาบาท พี่น้องผู้ใดจะถึงรางวัลโจกรุณาแก่บางถามีรางวัล
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่น้องเมย์ใส่เบิ่งตัวเลข
ไปรับกับท่านพระอาจารย์ได้นะครับ รับกับท่านพระอาจารย์ได้
นะไล่
นะครับมี
นะคะ
เอารางวัล
รางวัล
ตัวเลข
ที่หนึ่งก่อน
กับโจกรุณาไปรับกับท่านพระอาจารย์ ในช่วงเพิ่นโปรยท่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจึงขอถือโอกาสนี้
580เนาะค่ะ
ให้บรรดาพ่อพี่น้องทุกคน
สำหรับตัวเลข รัฐบาลเนาะ
ไปดูแล้วไปดูเลย
580
ยังว่าพระคุณเจ้าเป็นศาสนาได้
เทียบไปจ้ะค่ะ
เป็นศาลานะครับ
แสงมันย้อนแสงไงจะบ่ชัดจังปานใด
นะครับ สาธุการตกลงเป็นศาลานะครับพระคุณเจ้าขอถือโอกาสในครับ นั่งเป็นแถวได้ผ่านเด้อนั่งเป็นแถวได้เด้อ
580
นั่งเป็นแถว ปัจจัย ถวายกฐินนะครับวันนี้จะได้น้อยได้หลายเท่าไหร่
นั่นนะคะ
เดี๋ยวจะประกาศให้เราทราบตัวที่เป็นเรื่องเท่าไหร่นะครับ ถึงล้าน2 ล้านของผู้หน้าพี่น้องของ นะครับถวาย ฐินก่อนนะครับเอาขึ้นบนศาลาก่อนนะครับ
นี่นะคะสำหรับผู้ที่เพิ่นเดินทางมาร่วมบุญกฐินในวันนี้สำหรับผู้ใดที่
ขึ้นบนศาลาก่อน นะครับ ขึ้นบนศาลาถวายกฐินก่อนนะครับ
มาร่วมบุญกฐินในวันนี้ อยากมาทักทายแม่น้องเมย์ก็
ถวายกฐินก่อน นะครับขอนำเรียนบรรดาพี่น้องทุกคน
มาทักทายได้เนาะค่ะเพราะว่า
อาถ้าผู้ใดได้รางวัลกับโปรดกรุณา
ญาติโยมมาหลายพอสมควรก็
มาถามคณะกรรมการได้บ่รางวัล
บางครั้งก็ เบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงค่ะจำบ่ได้จักไผเป็นไผ
ว่ามีถึงเรื่อง ได้
ค่ะบรรยากาศเมื่อกี้ก็คือพระอาจารย์เพิ่นก็เศร้าเนาะค่ะโปรยทาน
รางวัลมันมีอยู่รางวัลมันมีอยู่คือบนศาลาไป
แม่น้องเมย์ก็มาบ่ทัน เพราะว่า ต้อนรับทั้งคณะกฐินเพิ่นอยู่ เดี๋ยวแม่น้องเมย์ก็สิไลฟ์สดให้รับชมคือเก่าล่ะค่ะมาสายดีกว่าบ่มา
โทรศัพท์หายดิของไผ่ละหาย
ผู้ลางคนก็ถ่าอยู่เนาะค่ะถ่า แม่น้องเมย์
โทรศัพท์หายโปรดกรุณามาแจ้งกองอำนวยการนะครับ มาแจ้งกองอำนวยการด้วย โทรศัพท์ผู้ใดหายโปรดกรุณาถ้าว่าผู้ใดออกไปกับโปรดกรุณามาขึ้นเจ้าของเด้อโทรศัพท์
ถือให้แน่จะเข้า
นะครับ
ถือให้จะเข้า
ขอนำเรียนบรรดาพี่น้องทุกคน
ได้นั่นบ่
นะครับขึ้นบนศาลาก่อนนะครับ
บ่ได้แสดงอีกเป็นแล้วเนาะ
แสดงธรรมะอยู่นี่
แสดงอยู่นี่บ่
กระดาษสีขาวออกมาแลกกองอำนวยการเด้อ ไม่มีตัวเจ้าของเป็นว่ามีหมด
ภาพบรรยากาศเนาะค่ะเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านก็สิแสดงธรรมะแม่น้องเมย์
เอานั่งมาเบิ้งไปนั่งมาเบิ้งโทรศัพท์เราเก็บได้
ไลฟ์สด ที่ให้รับชม
เราเก็บได้โทรศัพท์มัน
ทั้งบ้าน สำหรับ ผู้ที่เข้ามาเบื้องหลังเนาะค่ะ580
โทรศัพท์ที่หายแล้วกับโปรดกรุณามาเอาเด้อ นะครับโปรดกรุณามารับด้วยคุณแม่คน ได้แล้วมากองอำนวยการครับมากองอำนวยการ นะครับ เอาพี่น้องได้เป็นใบขาวๆโปรดมาแลกกองอำนวยการนะครับ
ท่านพระอาจารย์ก็สิแสดงธรรมะ พาเข้าไปข้างในด้านใน
เพราะว่า พี่น้องผู้ใดที่โทรศัพท์เสียที่เฮ็ดโทรศัพท์ ตกหล่นกระโปรงกรุณามารับไปด้วยครับ
สำหรับผู้ใดบ่ได้เดินทางมาเนาะค่ะไปโอนมาร่วม
ได้โทรศัพท์แล้วทุกท่านเดินทางมาหน่อย
แม่น้องเมย์ขออนุโมทนาสาธุ
กองอำนวยการครับกองอำนวยการ นะครับนาประตูเขา จะล่าบุญทั้งกลางเมื่อโปรดกรุณามารับไปด้วยนะครับ ที่โทรศัพท์หายโปรดกรุณามารับไปด้วย นะครับ แค่นี้ไหม ขอบคุณคุณยายเก่งมากนะครับ
ชมภาพบรรยากาศในศาลาก่อนค่ะ ภาพเป็นจังไดเนาะชัดเจนบ่เนาะค่ะภาพแม่น้องเมย์ แนมเบิ่งมันคือเป็นภาพมั่วๆ
เอาบรรยากาศ พี่น้องเพราะว่า
ว่ากล้องบ่ได้เสีย
ผู้ใดได้
ภาพชัดเจนบ่ค่ะ
รางวัลผู้ใดบ่ได้รางวัลโปรดกรุณา ได้กระดาษขาวๆมารับเอาทั้งพี่เด้อ ได้กระดาษขาวๆมารับเอาทางนี้นะครับเพื่อมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ขอถือโอกาสนี้ขอท่านนะครับ เรียกบรรดา
เดี๋ยวท่านพระอาจารย์คงสิ
ญาติพี่น้องที่เคารพในท่านมา
แสดงธรรมะเนาะค่ะ
เอาเดี๋ยวนี้คุณพ่อสมานนะครับเพิ่นก็อยู่ที่วัด อยู่ใน ศาลาของเพิ่นไป นะครับตอนนี้ก็ขอถือโอกาสนะครับกราบเรียนถึงบรรดาพี่น้องที่เคารพคุณพ่อสมโภชนะครับมาจากบ้าน
คือบริวารเนาะค่ะบริวาร
เมืองโพนะครับตำบล
มหากฐิน
เปียง
สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะค่ะวันที่ 26 คือ
นะครับ จากกุ๊กแค่นี่นี้ก็ทำบุญอีก 100 บาท
เป็นมื้อสุดท้าย
ขอประกาศให้นะครับมาทำบุญมาร่วมทำบุญแล้วประการไหน
มื้อทอดกฐินมื้อสุดท้ายมื้อนี้ ท่านพระอาจารย์ท่านก็ได้
ขอให้ท่านมีโชคขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ นะครับในโอกาสนี้ก็ขอประกาศให้ญาติธรรมพี่น้องที่เคารพจากบ้านใกล้บ้านไกล
ได้เป็นบุญเนาะค่ะสำหรับ
มาร่วมทำบุญมาร่วมบริจาคนะครับที่เรื่องจากทุกคน
มหากฐินปีนี้ก็คือมื้ อนี้มื้อสุดท้าย
นะครับขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมาก
ทางวัดเฮา ได้
นะครับพี่น้องในกระดาษขาวๆโตคนหน้ามาแลกกันที่ครับที่กระดาษขาวนะครับ
ภาพ ไม่ค่อยชัด จ้าแม่น้องเมย์ บ่เข้าใจกันค่ะว่าเป็นอหย่างภาพมันเป็นมั่วๆเนาะค่ะภาพบ่ชัดปานใด
ขอถือโอกาสขอบคุณขอบคุณ มีเวลาคุณสมโพธินะครับ บ้านโนนโพนะครับมาร่วมทำบุญ นะครับ
ได้แล้วค่ะปรับแสง
นี่ได้กระดาษ บอกกระดาษโต๊ะแรกมันโตย
เดิน ได้ค่ะได้เดินเลยค่ะ
โตยข้ามน้อยโตย เงินเงินนะโตยหน้าไปแล้วเอานะ เอามาดิคุณไปแลกคุณ มันมีอย่างกับโตยหน้าไปแลกเอา
พืชนานสิบ่ดีเนาะค่ะภาพบ่ชัดปานใดในมื้อนี้
เอาไปแลกไปไหนบ้างเนี่ย
ภาพมันคือบ่ชัด
เพราะว่าขณะนี้
ภาพมันคือเป็นมั่ว
ขอ นิมนต์พระพุทธเจ้าทุกรูปทุกองค์ขึ้นบนศาลาเอาคุณตาคุณย่าโปรดของศาลา
เสร็จแล้วเด้ล่ะ
ศาลาก่อนนะครับโปรดของศาลาก่อน
เอายังเสร็จไม่ก็ได้
นะ
เอาเลยหันหน้ามาใส่เจ้าของเสร็จให้ดู
เป็นอย่าง
อันนี้มันก็ไปจังซี่
เจ้าดี เพราะว่าผู้ใดลอตเตอรี่ก็มีครับ080นะครับ ผ
อาจารย์จะแสู้ดงธรรมะ
ใดลอตเตอรี่ก็มีขอบคุณขอบคุณผู้ที่ส่งเป็นท่านขอถือโอกาสนี้ให้บรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับเอาบนศาลาก่อนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อสมานจุประชาสัมพันธ์บอกกล่าวกัน
แค่ไล่ให้เพิ่นเบิ่งซื่อ
คำผลเชิญทางมาทางในไปเด้อ
ครับครับครับ
เชิญครับเชิญเพิ่นขึ้นศาลา
เขาสลานะครับขอสลาเลย
บำเพ็ญกุศล เชิญเพิ่นขึ้นมา
เนาะค่ะสำหรับ
ครับขอสลาขอสลา ถวายกฐินนะครับถวายกฐิน
เลขนะคะเลขที่
เงินทุกบาททุกสตางค์
เพิ่นจับก็ได้ 580นะคะสำหรับผู้เข้ามารับชมหลัง
เอาแว่นตาก็ไปผู้ได้ยกเอาไปเก็บแว่นตาได้
แม่น้องเมย์ก็สิถ่ายทอดสดแป๊บเดียวเนาะค่ะเพื่อให้ FC ได้เบิ่งเพื่อบ
โอ้หน้ามาไว้อยู่ในมันไปไหนก็ได้เลยผู้เพียง
่ได้ขาดได้หายเนาะค่ะ
นะครับ
สิไลฟ์สดให้เบิ่งแป๊บเดียวแม่น้องเมย์ก็
เอาแว่นตานะครับผู้ใดเก็บแว่นตาได้โอ้หน้า
ปิดไลฟ์สดเพราะว่า
เอามาฝากไปที่กองด้วยการเป็นประกาศหาเจ้าของ
อยากให้ FC ได้เห็นเนาะค่ะตัวเลขที่เพิ่นจับ
นะครับเอาชนะก่อนครับเอาชนะก่อนนะครับได้เวลาหรือยังหรือยังไม่ได้เวลา
580เนาะค่ะ 580 สำหรับผู้เข้ามารับชมใหม่ก็
เดี๋ยวคุณพ่อสมานจะประกาศอีกทีนึงให้บรรดพี่น้องที่รถ
เบิ่งได้นะคะ ทาง เบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะทาง
นะครับ
YouTube
ผู้ที่มาร่วมทำบุญด้วยกัน
สำหรับคลิปนี้แม่น้องเมย์จะขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ
นะครับขอบคุณก็ได้
แล้วพบเจอกันใหม่
นะครับ
แค่ไลฟ์สดบอกตัวเลขซื่อๆเนาะค่ะ
เพราะว่าต้องทานมากเลย
580เนาะค่ะ580ที่เพิ่นจับ เลขได้เมื่อกี้สำหรับคลิปนี้แม่น้องเมย์จะขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีอยู่ผู้แก่